ให้ไปปะล่ะ ให้ไปไหมล่ะ อืมเทปราง ถ้าได้ไปอีกก็คงจะเป็นปีศาจอีกนั่นแหละ จริงไหมคำถามจากลิซ่า อยากเป็นฮีโร่บ้างไหม ก็อยากสิ อยากเป็นมากเลยอ่ะ จริงนะ ขอคิดแป๊บ ที่ทยอยก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตอบยากนะ ใกล้จบแล้วด้วยนี่ใช่ไหม คนนี้เขาคือคนที่หน้าคล้ายป๊าป๊าใช่ไหม ว้าว น้องรักมาแล้ว นี่จ้างในตกนี้เหรอที่หน้าคล้ายป๊าป๊าเราอะฮะ ใช่เปล่า ขอบคุณที่ดูแลน้องสาวให้นะนายโตเลียว อู้พ่อมา พ่อมาได้ยังไงนะเนี่ย แกลูกสาวคนเล็กด้วยนะคะจิ้นไปทั่วแล้วเนี่ย เร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษของสาวๆโยดอนด้วยนะ รอดูด้วยนะคะ บอกแค่นี้บอกได้แค่นี้ บอกได้แค่นี้จริงๆ แวะมาเซนไคเจอร์บ้างก็ได้นะ แวะมาเซนไคเจอร์บ้างก็ได้ พี่อะแหละไปหลงอะไรอยู่กองทัพน่ะ เจ๊เจ๊ว่าไหมลิโอนี้เหมาะสมกันมาก ใช่ไหมล่ะเหมาะสมกันมากเลยอ่ะจิ้นลิโอนี้อะแต่ว่าลิโอเรียนนี้ก็ดีเหมือนกันนะแก คือแบบโอ้ยจิ้งมากเลยอ่ะ จริงๆนะคำถามจากเจ้าเลสนะคะ อยากร่วมเพลงกับใครมากที่สุดเหรอ ก็เอาจริงๆก็ Zero Planet แล้วกันนะคะ ใช่ อู้คำถามจากเอมมี่ ชอบเพลงไหนที่สุดของ Zero Planet เหรอ โหเลือกยากมากอ่ะถ้าชอบไอกาโตบาฮาระไซโยนาระน่ะ เออ <gasps> เฮ้ยเผลอพูดไปแล้ว <gasps> เผลอพูดไปแล้วอ่ะ โอ้ my god เย้ยต้องแบบนี้สิ <laughs> ใช่ประมาณนั้นเลยอ่ะนะใช่ไหมล่ะ มิโอถามว่าอยากบอกอะไรแฟนๆโทคุบ้างเหรอ ก็คงจะบอกว่าขอบคุณละมั้งขอบคุณที่สนับสนุนคิราเมเจอร์นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถึงแม้พวกเราสี่คนจะเป็นตัวร้ายขนาดไหนทุกคนก็รักอยู่ ถูกไหมล่ะ ใช่ไหมสี่คนอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณที่รักมิกานะคะ ทุกคน ขอบคุณมากนะ รักมากๆเลยแหละ คำถามจากฮาริน ระหว่างเฮเลนกับมิกาพี่รักตัวไหนมากกว่ากัน ก็รักทั้งคู่นะ คือเลือกไม่ได้หรอกให้เลือกอะจริงๆใช่ไหมล่ะ